สวัสดีครับ ทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม นะครับ sityo channel ครับ ส่วนเว้าส่วนคุยครับมื้อนี้ครับ ครับผม เวลาที่ผมถ่ายอยู่นี่เวลาอยู่ประมาณบ่ายสองนะครับผมบ่ายสองสี่ครึ่งนะครับพี่น้องนะ วันนี้พามาเมือง มาเมืองหน้าครับผมพี่น้องครับสองสามมื้อนี้คือฝนตกนะครับพี่น้อง สังเกตว่ามีน้ำขังหลายอยู่ครับผม อ่านะครับผมพี่น้อง นะครับ หน้าที่พี่น้องเห็นนี่เป็นหน้าแปลงเดียวนะครับ พี่น้องครับผม อ่าแปลงนี้ที่ผมลงนี่เป็นลงข้าวเจ้านะครับ พี่น้องนะครับ สังเกตว่าสิมีสิมีดำนะครับ ดำเป็นบางส่วนนะครับ พี่น้องไอ้ไอ้ที่บางๆนี่ก็คือดำนะครับ พี่น้อง นะครับ ผม สิมีส่วนหนาๆอยู่ครับหนาๆอยู่ตรงกลางอันนั้นกับว่านครับ พี่น้องครับ ครับผม คาดว่าปีนี้นะครับ ปีนี้นะครับ พี่น้องน่าสิได้ข้าวดีอยู่ครับผม <laughs> ถือว่าฝนโอเคเลยครับ ปีนี้ครับผม โอเคครับ วันนี้ sityo channel นะครับ พี่น้องอ่าพามาเมืองหน้านะครับ ผม นะครับ สังเกตน้ำขังนะครับ พี่น้องน้ำไหลอยู่นะครับบ้านเฮาครับ ครับ โอเคครับให้ดูบรรยากาศนี่ครับ เสร็จจากนี้เดี๋ยวสิพาไปเมืองอ่า หน้าข้าวเหนียวครับพี่น้อง อันนี้ไร่นี่ก็คือข้าวเจ้านะครับผม โอเคครับ อ่าเก็บบรรยากาศให้มาเมืองกันนะครับ โอ้ วันนี้อากาศดีครับอากาศดีฟ้าครึ้มครับพี่น้อง เวลาประมาณบ่ายสองนะแต่ว่าฟ้าครึ้มครับผม โอเคครับ นี่คือแปลงนาข้าวเจ้าอีกฝั่งหนึ่งของ ของไฮนานะครับผม อันนี้ฝั่งที่ต่ำก็นะครับ พี่น้องสังเกตน้ำนะครับ อันนี้น้ำไหลนะครับผม ฝั่งนี้ก็คือใส่วิธีการว่านนะครับ พี่น้องนะครับ ถือว่าข้าวหนาเลยเลยเลยบ่ได้ดำนะครับ พี่น้องนะฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ข้าวหนาอยู่แต่ว่า ก็มีจ้างคนถอนหญ้าอยู่ครับพี่น้องนะครับ ตอนนั้นหญ้าหลายก็นี่เยอะเลยครับผมแต่ตอนนี้หญ้าบางแน่แล้วครับ เขาเริ่มถือน้ำนะครับ พี่น้องก็เริ่มเขียวขึ้นนะครับ นะครับ โอเคครับให้ดูบรรยากาศของไฮนาครับพี่น้องนะครับ สองสามมือฝนตกครับพี่น้องนะน้ำเลยขังหลายครับพี่น้อง สังเกตนะครับ อ่าครับผมน้ำขังครับผม โอเคครับ หญ้าก็ถือว่าบ่หลายปานใดครับผมว่า อาจสิมีอาจสิถอนไปแล้วบางส่วนนะครับพี่น้องก็คือจ้าง จ้างชาวบ้านนะถอนไปแล้วก็หลายคือกันครับผม ฟังทางนี้บ่ได้ดำครับผมฟังนี้กับว่าน ช่วงนี้มันเกิดหนาครับเลยบ่ได้บ่ได้ดำบ่บ่ได้ใส่วิธีการดำเสริมเอาครับ แบบว่านเดิมๆเลยครับผมโอเคครับ ให้ดูบรรยากาศท้องทุ่งนาครับ ครับผม sityo channel ครับผมส่วนเว้าส่วนคุยครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้ผมอยู่แปลงนาของ ของเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านข้างๆกันแหละครับพี่น้องครับผม ให้ดูบรรยากาศนะครับผม ให้ดูบรรยากาศของทุ่งนานะพี่น้องนะ ครับผม สองสามมื้อนี่ฝนตกครับพี่น้องครับ ครับผม เวลาที่ตอนถ่ายทำอยู่นั่นสิเป็นเวลาประมาณจะ บ่ายสองสิบ่ายสามนะพี่น้อง แต่ฟ้ามันจะออกครึมๆนะครับผม อ่า คันนาก็สิหญ้าหลายนะครับพี่น้องนะครับ นะครับอันนี้บ่เป็นนาของผมนะครับพี่น้องครับผม เป็นมาของอ่าเป็นนาของเพื่อนบ้านนะครับผม นะครับ เพื่อนบ้านที่รู้จักกันนะครับพี่น้องนะครับ สังเกตในนานะครับพี่น้อง สิเป็นนาดำนะครับผม นะครับ นาดำนะครับพี่น้อง กำลังถือน้ำนะครับพี่น้องน้ำฝนตกสองสามมื้อเนี่ยฝนตกน้ำขังนะครับ กำลังกำลังเขียวเลยครับพี่น้องครับผม ให้ดูบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับผม สังเกตตามคันนาสิมีปลูกฟักทองนะครับผมนะครับ ฟักทองแล้วก็แตงไทยนะครับ ฟักทองอาจจะท่านได้เห็นลูกชัดเจนนะครับผม ฟักทองเขาจะเห็นลูกนะครับพี่น้องนะครับแต่ว่าแตงไทยเห็นลูกง่ายแล้วครับผม ครับผม หญ้าอาจสิหลายนะครับพี่น้องแต่ว่ากะ ถือว่าเห็นลูกอยู่ครับถือว่าออกลูกให้ได้เห็นอยู่ครับผม ออกลูกออกผลให้ได้เห็นอยู่ครับ นี่นะครับแตงไทยนะครับพี่น้อง นะครับ หญ้าหลายนะครับ นะครับ แต่ก็ถือว่าเห็นลูกได้ออกลูกให้ได้เห็นอยู่ครับพี่น้อง หญ้าอาจสิรกในจักน้อยนะครับ นะครับให้ดูบรรยากาศท้องทุ่งนาครับ นะครับ ท้องทุ่งนาอากาศบ่ายๆนะครับพี่น้องนะครับปกติจะแดดแดดออกอาจสิร้อนๆนะครับพี่น้องคล้ายๆสิฝนตกแต่บ่ตกนะพี่น้องอากาศดีครับพี่น้อง ให้เก็บบรรยากาศท้องทุ่งนามาให้ดูครับผมพี่น้องนะครับ คันนาก็ปลูกฟักทองนะครับพี่น้องนะครับ ในไฮ่นาก็ปลูกข้าวนะครับดำนาปกตินะครับพี่น้อง นะครับ ก็ถือว่าโชคดีอยู่ครับปีนี้ครับผมพี่น้องนะครับ ถือว่าพายุเข้าแล้วก็ฝนตกดีครับช่วงนี้ครับ พายุเข้าช่วงหน้าฝนพอดีครับพี่น้อง หน้าที่อยู่ต่ำๆคาดว่าหนา คาดว่านะครับพี่น้อง คาดว่าเขาสิได้ผลถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับหน้าลุ่มนะหน้าหน้าที่อยู่ข้างล่างหน้าอยู่ใต้ๆนะครับพี่น้องนะ แต่สำหรับหน้าดอนต้องมาลุ้นกันอีกเที่ยนึงประมาณเดือนสองเดือนนะครับพี่น้องนะ ว่าฝนสิตก สิฝนนะสิมาอีกบอนะครับพี่น้องนะโอเคครับ มื้อนี้ก็เก็บบรรยากาศท้องทุ่งนามาให้เมืองนะครับพี่น้องนะ ครับผม เวลาที่ตอนท้ายถ้ำกับประมาณบ่ายสองสิบ่ายสามนะครับพี่น้องถือว่ามื้อนี้อากาศดีครับ แดดบ่ออกครับฝนบ่ตก ฟ้าครึ้มเฉยๆแต่ถึงแต่ยังบ่ถึงกับฝนตกครับพี่น้องนะครับ เก็บบรรยากาศท้องทุ่งนามาฝากครับพี่น้อง โอเคครับขอบคุณในการติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดทั้งหมดนะครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ